รีวิว realme สิบสี่ ห้าจี ดีไซน์สวยสุดเท่ เล่นเกมลื่น กล้องสวยคมชัด แบตเตอรี่อึดมากถึง หกพัน มิลลิแอมป์ราคาดีจะคุ้มและเหมาะกับใครบ้าง ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจในการตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ งั้นเราไปรีวิวพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel J9 บริการด้วยใจไม่ทิ้งกัน วันนี้ผมมีมือถือรุ่นใหม่จากทาง Realme มารีวิวครับ เป็น realme สิบสี่ ห้าจี นั่นเองครับ มือถือรุ่นนี้ครับ เป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้และน่าสนใจมากๆ ก่อนอื่นเลยเรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาภายในกล่องกันก่อนครับ อุปกรณ์ภายในกล่องมีให้ครบพร้อมใช้งานทั้งเคส คู่มือการใช้งาน เข็มจิ้มซิม สายชาร์จ ยู เอส บี ซี อะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ อุปกรณ์ให้มาครบจบพร้อมใช้งานภายในกล่องเลยครับ เรามาดูที่งานดีไซน์กันครับ รุ่นนี้ดีไซน์ตัวเครื่องออกมาเป็นแบบขอบเหลี่ยมสวยมากๆครับ รุ่นนี้เนี่ยบางเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้าเจ็ด มิลลิเมตร น้ำหนักครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม ถามว่าทำไมนะครับผมถึงบอกว่ามือถือรุ่นนี้บางและเบามากๆนะครับผมเพราะว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง หกพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองครับซึ่งแบตเตอรี่และก็การชาร์จเร็วเนี่ยก็ให้มาเยอะมากครับแต่ตัวเครื่องเนี่ยบางและก็เบาเพียงแค่นี้เองนะครับรุ่นนี้ครับพอร์ตชาร์จเนี่ยจะใช้เป็น Type C ครับถาดซิมเนี่ยเป็นแบบ Triple Slot ครับใส่ได้สองซิมหรือว่าเราจะใส่หนึ่งซิมและหนึ่ง Micro เอส ดี card เพิ่มได้นั่นเอง รุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอครับแล้วก็มีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาให้กับเราด้วยนั่นเองครับมีสามสีให้เลือกครับจะมีสีดำหรือว่าสีไทเทเนียมนะครับแล้วก็จะมีสีชมพูแล้วก็สีที่ผมรีวิวอยู่ตรงนี้ครับเป็นสีขาวเนาะหรือว่าสี silver นั่นเองครับแถมฝาหลังรุ่นนี้นะครับผมมาพร้อมกับกราฟิกที่สวยและเท่มากๆครับกราฟิกต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับมือถือ gaming นะครับผมมือถือสำหรับเล่นเกมอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมีการ X กับ Free Fire อีกด้วยนั่นเอง ตรงที่ปุ่ม power เนี่ยจะเป็นสีส้มนั่นเองครับแต่ก็ไม่สามารถสแกนนิ้วตรงที่ปุ่ม power ได้นะครับรุ่นนี้รองรับการสแกนนิ้วใต้จอนั่นเองครับตรงโมดูลกล้องเนี่ยก็นูนขึ้นมาสวยมากๆรับกับกราฟิกที่เป็นลวดลายอย่างสวยงามครับแล้วก็มีไฟกระพริบตรงนี้ด้วยแฟลชเนี่ยจะอยู่ด้านบนครับซึ่งดีไซน์แบบนี้กราฟิกฝาหลังสวยแบบนี้นะครับเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะมันดูสวยดูพรีเมียมแล้วก็ดูเท่ไปในตัวนั่นเองครับเราหันมาดูที่หน้าจอกันต่อครับรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดถึง สองพัน nit รุ่นนี้สามารถใช้งานกลางแจ้งได้สบายครับพี่ๆคนไหนที่เป็นไรเดอร์นะครับก็สามารถจะนำไปส่งของแล้วพี่ๆขนส่งครับก็ไปเปิดมงเปิด map นะครับรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ต่อการใช้งานแต่ว่ามีจุดพิจารณาอยู่นิดนึงครับตรงด้านล่างของขอบเครื่องครับผมมองว่ามันแอบหนาไปนิดนึงครับเรามาดูที่ ซี พี ยู ของตัวเครื่องกันต่อครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู อย่าง Snapdragon หก Gen สี่ ห้าจี ครับมือถือรุ่นนี้มี สอง หน่วยความจำให้เลือกครับ จะมี แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และอีกรุ่นหนึ่งครับจะเป็น แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ซึ่งทั้ง สอง รุ่นนะครับผมสามารถเพิ่มแรมนะครับผมได้ถึง สิบสี่ ครับ รวมเป็น ยี่สิบหก กิกครับ บอกเลยนะครับว่า Dynamic RAM รุ่นนี้เนี่ยให้มาเยอะมากๆครับ ในการเปิดแอปรันแอปต่างๆเนี่ยทำได้รวดเร็วดีครับ มาพร้อมกับ Realme ยู ไอ หกจุดศูนย์ Android สิบห้า ครับ ซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุด แถมรุ่นนี้ครับกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบเก้า อีกด้วยนั่นเองสำหรับสเปคที่ให้มานะครับผมถือว่าดีเลย แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับเมื่อเทียบกับราคาแล้วเนาะการใช้งานจริงแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรเราไปทดสอบการใช้งานทั่วไปอย่างการใช้งานโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook กันก่อนเลยครับ ไถหน้าฟีดไปเรื่อยๆนะครับผมทัชลื่นจอสวย โหลดหน้าฟีดเร็วใช้งานทันใจ การโหลดคอมเมนต์ก็รวดเร็วดีครับ ทันทุกเหตุการณ์แน่นอน ในการดู TikTok จอสวยเสียงชัด ใช้งานกลางแจ้งได้ แบตเตอรี่อึดมากๆครับ ยังใช้งานได้หลากหลายนะครับ ทั้งการเปิด สาม แอปพร้อมๆกัน ใช้งานร่วมกันนะครับผมทั้ง สาม แอปเนี่ยไม่มีสะดุดเลยนะครับ แถมมี เอ ไอ ให้ใช้งานอีกเพียบ ทั้ง เอ ไอ Boost สองจุดศูนย์ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานแอปเนี่ยให้ลื่นไหลยิ่งขึ้น แถมมี เอ ไอ พื้นฐานอย่าง Gemini มาให้ด้วยนะครับ เหมือนเราเนี่ยมีเลขาส่วนตัว จะสอบถามจะค้นหาอะไรเนี่ยก็สามารถถาม เอ ไอ Gemini ได้นั่นเองครับ และสามารถให้ เอ ไอ เนี่ยเจนรูปภาพหรือว่าจัดตารางงานต่างๆได้อีกด้วยนั่นเองครับ นอกจากนั้นครับก็มี เอ ไอ แต่งรูปนะครับผม เอ ไอ กล้องสำหรับในการใช้งานทั่วไปคือรุ่นนี้เนี่ยให้มาครบในการใช้งานพื้นฐานทั้งในเรื่องของ เอ ไอ นะครับผมในการใช้งานทั่วๆไป แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานที่หลากหลายนั่นเองครับ แล้วสำหรับการเล่นเกมล่ะรุ่นนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เนื่องด้วยดีไซน์มาเป็นมือถือ gaming ขนาดนี้แล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับผมจากที่บอกไปครับว่ามีการ collab กับ Free Fire ครับ ในการเล่น Free Fire เนี่ยทำได้ดีนะ กราฟิกสวยครับ ผมเปิดโหมด Ocean ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดสุดเลยนะครับ ในการเล่นเนี่ยเล่นได้ลื่นๆนะครับผมลำโพงดีมีมิติครับ ในการแยกเสียงซ้ายขวานะทำให้เรารู้ว่าอ๋อศัตรูเนี่ยมาจากฝั่งไหนนะครับผมสำหรับใครที่จะเอาไปเล่น Free Fire นะครับผมรุ่นนี้เนี่ยเอาอยู่เนาะเล่นได้ครับและถ้าสมมุติว่าเกม MOBA อย่าง อาร์ โอ วี ล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับการเล่น อาร์ โอ วี เนี่ยเราสามารถปรับได้สุดหมดทุกอย่างครับเล่นได้ลื่นๆเลยครับกราฟิกก็สวยด้วยเล่นได้นานครับเครื่องไม่ร้อนง่ายเพราะรุ่นนี้เนี่ยมีการขยายพื้นที่ระบายความร้อนครับให้ใหญ่ขึ้นถึง หกพันห้าสิบ มิลลิเมตรเลย การตอบสนองดีมี เอ ไอ ช่วยในการควบคุมครับทำให้การสัมผัสเนี่ยแม่นยำ หากจะเอาไว้เล่นเกมพื้นฐานทั่วไปอย่าง อาร์ โอ วี Free Fire นะครับรุ่นนี้เนี่ยเล่นได้ดีเล่นได้ลื่นกราฟิกสวยนะครับผมกด skill ใช้ skill ต่างๆเนี่ยแม่นยำดีครับเรามาดูที่กล้องของมือถือรุ่นนี้กันต่อครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล และมาพร้อมกับกล้องหลัง สอง ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส และมี เอ ไอ ที่ช่วยในการปรับแต่งรูปภาพให้อีกด้วยนั่นเองครับ อีกเลนส์หนึ่งครับใช้เป็นเลนส์ monotone ความละเอียด สองล้านพิกเซลนะครับผม สเปคของกล้องนะครับผมอาจจะไม่โดดเด่นมาก แต่ใช้งานจริงผมบอกเลยครับว่าใช้งานได้ดีและก็ใช้งานได้จริงเลยครับ อย่างในการถ่ายภาพทั่วไปโดยกล้องหน้ารุ่นนี้เนี่ยถ่ายออกมาได้สวย skin tone ดี ความอิ่มสี ความสดใสสวยงาม รูปภาพคมชัด มุมมองกว้างดีครับ การจัดการแสงและเงาทำได้ดีครับ เพราะว่าเห็นทั้งหน้าของเราแล้วก็เห็นทั้งวิว บรรยากาศท้องฟ้าสวยครบ แถมสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับผมทั้งการทำ retouch ใบหน้า และก็การใส่ฟิลเตอร์อีกด้วยนั่นเองครับสำหรับการถ่ายภาพทั่วไปโดยกล้องหลังรุ่นนี้ทำออกมาได้ดีมากครับ รูปภาพมีความคมชัด เงาและแสงต่างๆ ควบคุมได้ดี รูปภาพมีความสดใสดีครับ การเก็บเงาของใบไม้ สีของใบไม้ สีของท้องฟ้าเนี่ยโดดเด่นเลยนะครับ เอช ดี อาร์ รุ่นนี้นะครับผมเปิดเอาไว้เนี่ยถ่ายออกมาสวยเลยครับ ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยคือพร้อมใช้งานเลยครับ เรามาดูที่การถ่ายภาพบุคคลโดยกล้องหน้ากันต่อครับสำหรับการถ่ายภาพบุคคลโดยกล้องหน้า จุดที่ชอบที่สุดก็คือ skin tone ครับ ถ่ายแล้วมั่นใจ ถ่ายคนสวย ผิวดี สีสวยไม่ซีดมาก โดยรวมคือพอดีครับ รูปภาพมีความคมชัด การตัดขอบออกมาได้ดีนะครับผมพอใช้เนาะ แล้วก็แอบมีหลุดบ้างบางรูปนะครับ มิติภาพเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับการปรับละลายฉากหลังเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับได้หลายระดับเลยนั่นเองครับ เรามาดูที่การถ่ายภาพบุคคลโดยกล้องหลังกันต่อครับสำหรับการถ่ายภาพบุคคลโดยกล้องหลังเนี่ยคมชัดดี สีเข้ม แสงและเงาสวยครับ ละลายหลังเนี่ยมีมิติดี สีสันสดใสครับ สีต้นไม้สวย สีผิวตรงกับความเป็นจริงครับ ถ้าสมมติว่าใครชอบขาวๆนะครับผมต้องไปปรับเพิ่มสักนิดนึงนะครับผมใส่ฟิลเตอร์ช่วยก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวนะครับผมว่ามันถ่ายออกมาได้สวยอยู่แล้วนั่นเองครับ คือถ่ายปุ๊บลงได้ปั๊บเลยนั่นเองสำหรับการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอที่ถ่ายได้กันครับว่าเป็นอย่างไร
และนี่คือการทดสอบวิดีโอโดยกล้องหน้าที่ความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี สามสิบ เฟรมครับ จุดเด่นที่ผมเห็นเลยก็คือความอิ่มสีและความสดใสครับ นี่ลองสังเกตต้นไม้ด้านหลังนะครับผมสีท้องฟ้าเนาะขนาดวันนี้มีหมอกมีควันอยู่ครับ แต่ว่าความอิ่มสีต่างๆเนี่ยโดดเด่นเลย สีสันในการถ่ายคนครับก็มีความสวยแบบนี้เลย ต่อให้เราใส่แว่นตานะครับ ก็ยังคงมีการทำ retouch ใบหน้าให้กับเราไม่มีหลุดนะครับ แล้วก็ความนิ่งของวิดีโอเป็นอย่างไรบ้างครับ เดินไปด้วยคุยไปด้วยเนี่ยวิดีโอครับก็จะมีความนิ่งความ smooth ประมาณนี้เลย หากเราขยับกล้องครับด้านหลังสังเกตต้นไม้นะครับจะมีอาการกระตุกเป็นบางจังหวะครับ
ตอนแรกนะครับผมที่เราเห็นแค่ความคมชัด Full เอช ดี สามสิบ เนี่ยผมคิดว่ามันน้อยไปนะครับ แต่พอใช้งานแล้วนะครับผมถ่ายแล้วเนี่ยถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะครับผมเราไปดูที่การถ่ายวิดีโอโดยกล้องหลังกันต่อที่บอกเลยนะครับว่ามาพร้อมกับความคมชัดที่สูงถึง โฟร์ เค สามสิบ เฟรมครับไปดูวิดีโอที่ถ่ายได้กันครับ
และนี่คือวิดีโอโดยกล้องหลังที่ความละเอียดสูงสุด โฟร์ เค สามสิบ เฟรมครับ ความคมชัดของวิดีโอเนี่ยโดดเด่นเลย สีสันมีความอิ่มสีมีความสดใสแบบนี้เลยครับ และก็เงาต่างๆเนี่ยเก็บรายละเอียดออกมาได้ดี หากเราขยับกล้องครับ ความ smooth ของวิดีโอก็จะได้ประมาณนี้ครับ การโฟกัสเป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าหากเราถ่ายจากด้านบนย้อนแสงขึ้นไป ถ่ายลงมาที่ใบไม้ที่อยู่ด้านล่างครับปึ๊บ ก็รวดเร็วดีนะครับผม นี่ครับ แล้วก็รุ่นนี้สามารถซูมได้ถึง ห้า ระดับนะครับ ซูมเข้าไปครับ ซูมเข้าไปอีกหนึ่งชั้นครับ นี่เห็นถึงภูเขาที่อยู่ตรงนู้นเลยนะครับ แต่ก็มีความสั่นๆของวิดีโอให้เราเห็นนะครับ ซูมกลับมาครับ ซูมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง สีน้ำทะเล สีท้องฟ้า สีต้นไม้ สีใบไม้เนี่ยคือแบบอื้อหือ โดดเด่นเลยนะครับ แล้วก็วิดีโอมีความคมชัด มีความนิ่งถ้าเอาไว้ถ่ายลงโซเชียลมีเดียเนี่ย เอาไว้ถ่ายลงคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยโอเคเลยครับ
แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆคนไหนนะครับผมอยากจะถ่ายวิดีโอและเอามาตัดต่อเพิ่มเติมเอามา slow ด้วยเนี่ยผมแนะนำนะตั้งค่าที่ความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมก็ถ่ายออกมาได้ดีอีกเช่นเดียวกันครับ
และนี่คือวิดีโอที่ความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมครับ คือใครที่ต้องการจะถ่ายวิดีโอที่มีความนิ่ง ความ smooth ในการ pan กล้องนะครับ ผมแนะนำเลยครับว่าถ่ายเป็น Full เอช ดี หกสิบ เนี่ย วิดีโอจะมีความคมชัดที่พอดี แล้วก็มีความนิ่ง มีความ smooth ประมาณนี้เลยนะครับ หากเราขยับกล้องลงมาปรึ๊บ นี่ครับ การโฟกัสรวดเร็วทันใจ ขยับขึ้นไปครับ ขยับซ้ายขวาครับ เห็นไหมครับว่าต้นไม้เนี่ยจะมีอาการที่กระตุกน้อยมากๆครับ
นิยามสั้นๆสำหรับกล้องรุ่นนี้ครับ ภาพนิ่งสวย วิดีโอใช้งานได้จริงครับ สรุปสำหรับการใช้งานทั้งหมดเลยนะครับ มือถือรุ่นนี้เนี่ยเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งครับ ที่เหมาะกับการใช้งานพื้นฐานทั่วไป เน้นใช้งานหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานโซเชียลมีเดีย ดูหนังฟังเพลงนะครับผม เพราะว่าจอใหญ่จอสวย แถมยังมาพร้อมกับลำโพงคู่อีก กล้องสวย แบตเตอรี่อึด ใช้งานกลางแจ้งได้สบาย เครื่องไม่ร้อนง่าย เล่นเกมพื้นฐานทั่วไปอย่าง อาร์ โอ วี Free Fire ได้ดีเลยทีเดียวครับ แถมราคานะครับผมก็ดีด้วยเนาะ คุ้มค่าคุ้มราคาเลยครับ เพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ สุดท้ายนี้ครับ ถ้าอยากจะได้มือถือสักเครื่องนึง แนะนำตรงมาที่ เจ ไน ทุกสาขา หรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท เจ ไน โฟน Facebook เจ ไน โฟน เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศ วันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ